พี่แม็กไปล่ามากี่รอบแล้วคะ
โอ้ประมาณสักห้าหกรอบแล้วฮะ
เหรอคะแล้วเป็นไงล่าแล้วก็ได้ทุกครั้งเลยไหมคะ
ครับ <laughs> เท่าที่ไปมาเนี่ยก็เห็นทุกครั้งนะ
โอ
ก็ไปท้ี่ไอซ์แลนด์ไปที่รัสเซีย
ค่ะ ค่ะ
ไปที่สวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์ก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยเห็นนะครับอยู่ที่ว่าจะเห็นมากเห็นน้อยนะส่วนใหญ่เนี่ยก็ประสบความสำเร็จ
อืม โอ้โหน่าอิจฉาแล้วแสดงว่าเห็นบ่อยๆอย่างนี้ก็ไม่แบบไม่ว้าวแล้วสิ
เอ อ คือ
<laughs>
<laughs> มันว้าวทุกครั้งแต่มันว้าวด้วยมีเงื่อนไขนะก็คือว่าเราอ่ะเป็นคนพาคนไปดูแสงเหนือเพราะฉะนั้นเนี่ยทริปแสงเหนือเนี่ยจะเป็นทริปที่พูดง่ายๆว่าเครียดที่สุด
ค่ะ เพราะคนคาดหวัง
คนคาดหวังสูง
ค่ะ
คือคือเราไปทำงานเนี่ยเราจะไม่สนุกเหมือนคนที่ไปทัวร์หรอกเพราะว่าภารกิจของเราเนี่ยก็ต้องดูแลลูกทัวร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยเราคาดหวังเราให้ลูกค้าสนุกให้เขามีรอยยิ้มถ้าเขายังเครียดอยู่เนี่ยเราจะเครียดตามแต่ถ้าเขาเฮ้สนุกสนานเหมือนไปเบตงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสกินข้าวน้ำหนักขึ้นมาคนละสองโลสามโลมีความสุข
<laughs> เอวสุข
อ่าอันนี้เรา happy ด้วย
ค่ะ
ไปแสงเหนือเนี่ยมันจะเป็นทริปที่เครียดที่สุดเนื่องจากว่าไอ้แสงเหนือเนี่ยคนคาดหวังสูงมากไม่ว่าใครก็ตามที่ไปทริปที่บอกว่าไปแสงเหนือเขาจะไปดูแสงเหนือเป็นหลักแล้วมันดูยากมันหายากถ้าเทียบง่ายๆนะมันก็เหมือนกับพระอาทิตย์สมมติว่าคุณอยากจะดูพระอาทิตย์ทรงกลด
ค่ะ
หรือคุณอยากจะเห็นแสงพระอาทิตย์
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดวันนั้นเมฆมา
อืม
คุณก็ไม่เห็นละ
อืม
คือหรือคุณไปภูเขาไฟฟูจิ
ค่ะ
คุณอยากจะเห็นยอดมันนึกออกไหมเดี๋ยวแป๊บเดียวเมฆก็มาแล้ว
ค่ะ เมฆมาบังละ
เผลอๆไปฟูจินี่ไม่เคยเห็นก็มีนะ
มีค่ะมีคนไปหลายรอบไม่เคยเห็นเลยสักรอบ
เออ เหมือนกันไอ้แสงเหนือเนี่ยมันก็จะเหมือนกันตรงที่ว่ามันมีอยู่บนท้องฟ้าแต่ว่าช่วงที่มันมีอยู่เนี่ยมันอาจจะมีเมฆมาบังมีฝนมานะฮะวันไหนถ้ามันเข้มข้นเนี่ยนะถ้าไม่มีเมฆถ้าฟ้าใสเนี่ยเห็นจะมาแบบมโหฬารเลยแต่อยู่ที่ว่ามันมาแบบเข้มข้นน้อยหรือว่าเข้มข้นมาก
ค่ะ
วันไหนที่มันมีความเข้มข้นมากเนี่ยมันก็จะมาเต็มไปหมดเลยมันก็จะแสงมันก็จะเป็นสีเขียวสีม่วง
ค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ยมากันเต็ม
ซึ่งทุกทริปก็คงจะแบบมีความสุขมากกรี๊ดกราด
มีความสุขคือถ้าเห็นนี่แบบโลกนี่มันสวรรค์เลยหนาวขนาดคือปกติแสงเหนือเนี่ยเราจะไปเห็นในอากาศที่มันติดลบประมาณสักยี่สิบแล้วก็จะอยู่กลางแจ้ง
ค่ะ
แต่เมื่อเห็นแสงเหนือเนี่ยทุกคนจะลืมหนาวอะดรีนาลีนนี่มันแบบ เอนโดฟินอะดรีนาลีนมันฉีดขึ้นมาเนี่ยนะความหนาวเลิก
ค่ะ ฟิน
ฟินแต่พอเห็นเสร็จแล้วก็วิ่งขึ้นรถนะ
อืม
<laughs> อะไรเงี้ยหรือถ้าไปที่ รัสเซียก็ต้องมีวอดก้าให้
อื
นะดื่มแก้หนาวอันนี้ก็จะเป็นความสุขของคนที่ไปดูแสงเหนือ
ม ค่ะ ค่ะแล้วก็เหมือนเป็นการวัดดวงด้วยไหมคะว่าแต่ละคนแบบพกดวงมามากแค่ไหน
ก็ มันเป็นเรื่องของดวงนะเท่าที่สรุปเนี่ยอันนี้ผมสรุปจากลูกค้านะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าบอกว่ามันเป็นเรื่องของดวงจริงๆนะคือบางคนเนี่ยเอาอย่างทริปที่เราไป阿拉斯ก้าเมื่อเดือนก่อนนู้นน่ะนะ
อืม ค่ะ
ทริปนั้นไม่ได้ไปดูแสงเหนือนะแต่อยู่ดีแสงเหนือมา
โอ้โห
เพราะว่ามันมีเกิดพายุสุริยะทั่ว
ค่ะ
ซีกโลกเหนือ
ค่ะ
ก็เห็น
อ
นะเห็นแบบอลังการและคนที่ไปทริปนั้นเนี่ยคือคนที่ล่าแสงเหนือมาตลอดและไม่เคยเห็นไปเห็นอยู่ที่นั่น
ม โอ้โหโชคดีมาก
มันเป็นเรื่องของดวงนะแต่ทริปล่าแสงเหนือของเราเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยเราจะพยายามตัดสิ่งที่มันเป็นความเสี่ยงออกมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ เช่น
เที่ยวนี้ที่เราจะไปเนี่ยก็คือนอร์เวย์ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
แสงเหนือมีที่ไหนก็คือที่นอร์เวย์
ค่ะ
จุดไหนที่เห็นมากที่สุดทรอมโซทรอมโซเป็นเมืองหลวงของแสงเหนือแล้วก็เข้าไปในพื้นที่ของมัน
ไปที่จุดนั้นเลยอืม
แล้วทีเนี้ยก็ไปภาวนาเอาว่าวันนั้นฝนจะตก <laughs> อย่ามีฝน
<chuckles> ค่ะ
นะเมฆหมอกให้หายไป
ค่ะ
แล้วเราจะมีโอกาสเห็นมันนะแล้วก็ถ้าเราอยู่ที่นั่นสองสามคืน
อืม อ๋อคือแบบกันเอาไว้ด้วยใช่ไหมคะเผื่อวันนี้ไม่เจอเผื่อเจอวันอื่น
กันเอาไว้ด้วย ใช่ หลายท่านเนี่ยเคยไปล่าแสงเหนือที่โมมังที่ รัสเซียนะ
ค่ะ
คือไปรัสเซียเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยไปก็ไปอยู่โมมังเนี่ยคืนเดียว Around the World ไปสองคืนเผื่อเหลือเผื่อขาด
อืม ค่ะ
เห็นเลยคนที่ไปคืนเดียวเนี่ย มันไม่เห็นน่ะคืนแรก
อืม
ก็ต้องถามว่ากลับแล้วเหรอครับกลับแล้วค่ะอ่ะทำไมไม่อยู่ต่อทริปนี้นอนนอนคืนเดียว
โอ้โฮเสียดาย
ก็คืนแรกไม่เห็นแต่พวกผมอยู่สองคืนเราเห็น
ค่ะอ๋อ
มันก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีหลายองค์ประกอบมันจะอยู่ที่การจัดการด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะบางทริปเราบอกเลยว่าเราไปทุกเมืองที่มันมีแสงเหนือ
ค่ะ อา
เราจะอยู่ประมาณห้าคืน
ค่ะ
ห้าคืนเนี่ยพื้นที่ที่เราไปนอนค้างเนี่ยคือเมืองที่สามารถเห็นแสงเหนือหมด
อืม
มันต้องโชคร้ายสุดๆแล้วถึงจะไม่เห็น
<laughs>
<laughs> ซึ่งก็มีนะ
ใช่ไหมแต่ว่านี่คือธรรมชาติอะ
ใช่ ใช่
ธรรมชาติแต่ว่าเราสามารถที่จะเอ่อมองหาช่องทางที่เราจะแบบไปได้เห็นได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วนี่ไม่ใช่เหลือแค่คืนสองคืนด้วยไปกันหลายคืน
ไม่อันนี้หลายคืนแล้วก็โดยสถิติของ
ค่ะ
Around the World นี่อันนี้คำพูดของวิทยานเขานะ
ค่ะ
เราในฐานะคนพาไปเราจะไม่พูด <laughs> พูดกันเราจะเคาะโต๊ะก่อนนะ คือวิทยานก็จะบอกว่าตามสถิติของ Around the World เนี่ยไปล่าแสงเหนือทุกทริปเห็นทุกครั้ง
โอ้โฮ
นะแต่ใครที่เป็นคนนำไกด์ไปเนี่ยเป็นคนนำทางไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะยังไม่พูดนะจนกว่าจะเห็นจริงๆนะ
เออ <chuckles> ถึงมาพูดได้
ถึงจะพูดได้นะ
<laughs> ค่ะแต่อันเนี้ยเราไม่ได้ล่าแสงเหนืออย่างเดียวเรามีกิจกรรมอื่น
คือการล่าแสงเหนือเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังนะฮะว่าถ้าเราเดินทางไปล่าแสงเหนือเนี่ยเพื่อความคุ้มค่าเนี่ยเราต้องจัดมีกิจกรรมด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าไปฟินแลนด์มันก็จะมีนั่งเรือตัดน้ำแข็งไปนั่ง snowmobile ไปจับปูรัสก้านะมีไปบ้านซานตาคลอสมีไป หมู่บ้านของ ชาวพื้นเมืองไปดูเขาเลี้ยงกวางเรนเดียร์
อื
ไปกินกวางเรนเดียร์ไปกินปลาวาฬอะไรเงี้ยนะ
ม ค่ะ
แต่ว่าพอไปที่นอร์เวย์เนี่ย
ค่ะค่ะ
เราก็จะมีกิจกรรมพิเศษคือพาทุกท่านเนี่ยนั่งเรือมันจะเป็นเรือเหมือนเรือล่องสมุทรอ่ะแต่มันจะเล็กกว่านิดนึงแต่มันล่องเข้าไปในฟยอร์ดฟยอร์ดของนอร์เวย์เนี่ยพูดง่ายว่าในประเทศสแกนดิเนเวียทั้งหมดเนี่ยนะครับเมือง ที่สวยที่สุดเนี่ยก็คือนอร์เวย์เพราะว่าเขามีฟยอร์ดที่มันไหลเข้าไปในแผ่นดินแล้วก็ฟยอร์ดเนี่ยมันจะลึกมากเรือขนาดใหญ่มันเข้าได้และในระหว่างที่มันล่องไปเนี่ยสองข้างทางมันจะสวยมากเรือเข้าไปเนี่ยโอกาสที่เราจะเห็นแสงเหนือเนี่ยมันมี
อืม อืม
เพราะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่มีติดกับทะเลติดกับมหาสมุทรและฟ้ามันจะโปร่ง
ค่ะ
เราอยู่บนเรือฮาวิลล่าเนี่ยหลายคืนเพราะฉะนั้นโอกาสที่เห็นแสงเหนือเนี่ยก็ตรงตามสูตรอ่ะก็คือพอเข้าไปล่องเรืออยู่ในพื้นที่ที่มันมีแสงเหนือ
อืม
cover เนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็มีโอกาสเห็นขอแค่ว่าเมฆอย่ามานะ
อืม อืมค่ะขอแค่ว่าทุกคนร่วมกันภาวนา
ภาวนาซึ่งไม่รู้จะปักตะไคร้หรืออะไรดีนะมันไม่มีสูตร
<laughs> ค่ะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยเผื่อเวลาเอาไว้พอสมควรให้ทุกท่านได้ได้ได้ใช้เวลาแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะได้เห็นแสงเหนือให้ได้เพราะว่าทริปนี้เราไปตามล่ากันเพราะฉะนั้นต้องให้เวลากับมันมากที่สุดเป็นไฮไลท์สำคัญเลย
ครับ อันนี้ก็จะเดินทางเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคืนนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดตุลาคมถึงหกพฤศจิกายน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไปการบินไทยแล้วเพราะว่าตอนนี้การบินไทยเริ่มบินไปลงที่ออสโลนะฮะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเริ่มบิน
อืม
flight แรกแล้ว
ค่ะ
ก็จะทำให้การเที่ยวนอร์เวย์เนี่ยมันไม่ไปเสียเวลากับการที่จะบินไปที่อื่นปกติเนี่ยเวลาที่เราจะไปเที่ยวนอร์เวย์เมื่อหลังโควิดเนี่ยเราต้องบินไปที่โคเปนเฮเกนหรือไม่ก็บินไปที่สต็อกโฮล์มแล้วค่อยต่อสายการบินเนี่ยไปที่ออสโลแต่เที่ยวนี้การบินไทยบินตรงถึงออสโลมันก็เลยทำให้เวลาในการที่จะเที่ยวเนี่ยมันง่ายขึ้นมันมากขึ้นนะ
อืม อืม
เราก็จะอยู่ในนอร์เวย์เนี่ยเจ็ดคืนเลยไฮไลท์ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะคือเราไปดูแสงเหนือที่ทรอมโซไปเมืองทรอนไฮซึ่งเป็นเมืองหลวงแรกอันนี้ไปดูประวัติศาสตร์ไปดูบ้านเมืองสวยๆแล้วก็ไป นอร์ทเคปนะฮะที่ซึ่ง ในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จไปถึงที่นั่นนะฮะไปดูอนุสรณ์สถานที่เป็นความภูมิใจของคนไทยนะฮะก็คือหินจปรที่จารึกพระประมาภิไธยของพระองค์อยู่ที่นั่นเขาจัดวางไว้อย่างงดงามนะฮะให้เกียรติเป็นอย่างมากและนอกจากนั้นกิจกรรมที่สนุกที่สุดอันหนึ่งก็คือการไปจับปูอลาสก้าที่ทะเลบาเรนซีนะฮะเที่ยวนี้เนี่ยอากาศตอนนั้นเนี่ยถ้ามีหิมะเราก็จะนั่ง snowmobile ออกไปถ้าไม่มีหิมะถ้าน้ำมันยังเป็นน้ำทะเลมันยังไม่แข็งเราก็จะนั่งเรือออกไปจับปูอลาสก้าและปูอลาสก้านั้น
เอามากินด้วยไหมคะ
กินไม่อั้น
โอ้ <laughs>
<laughs> มันจะเป็นการกินที่ไม่อั้นเลยนะ
ค่ะ
ปกติเขาก็กินขาสองขานะแต่ว่าถ้าเจอวันนั้นเนี่ยมันเป็นบุฟเฟ่สถิติที่พวกเราเคยมีคนทำไว้คือหกขา หกขาขนาดนี้นะ
โอ้โห
แบบ
ขาเท่าแขน
<laughs> หกขาหกขาปูนะตอนนี้มีท่านที่จองมาแล้วเนี่ยประมาณสิบท่าน
ค่ะ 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 อืม
สิบท่านที่ออกแล้วล่ะนะแต่ถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะโทรศัพท์มาติดต่อได้นะฮะ
อืม ได้เลยค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ หรือว่า ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง สองหกแปดศูนย์ กับทริปนี้ล่องเรือชมฟยอร์ดจับปูอลาสก้าและตามล่าหาแสงเหนือกันที่นอร์เวย์ค่ะ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง หก พฤศจิกายนนะคะ
ครับ